สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคิวของ แทน ฝักบัวหินเกาหลีสปาน้ำแร่ไอออนนะครับเป็น Shower Filter นั่นเองนะครับ
OHMSHOWstudio.
มาดูไปพร้อมๆกัน แทน มีใบอะไรมาด้วยนะครับ Customer Feedback อ๋อก็คือว่าเขาไปให้เรากลับไปให้ดาวไปให้คะแนนนะในร้านค้าเขานะอันนี้คือซื้อมาจาก ทาง Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะคัตเตอร์ประจำตัวผมหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ ลูกน่าจะเอาไป ห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะ บางเจ้าเนี่ยเขาก็แบบว่าประหยัดงบนะครับประหยัดต้นทุนนะ การกระแทกอะไรไม่ห่อมาให้เลยนะ ญาติฉีกเลยแล้วกันนะครับ นี่ความจริงนะผมว่าไอ้ตัวพลาสติกตรงนี้มันน่าจะ กรองหินอยู่นะมันน่าจะต้องกรองอยู่บนนี้น่าจะหลุดนะครับ น่าจะหลุดออกมานะ เป็นหินอย่างนี้ต้องลองต่อดูว่ามันมีผลอะไรไหมนะครับ มีผลอะไรในการใช้งานไหมนะไอในส่วนที่มันหลุดออกมาตรงนี้นะผมว่าความจริงไม่ต้องเป็น กรองหินอยู่ด้านในนี้มากกว่านะครับ เป็นหินสปานะมันก็เรียกอะไรนะ ที่ผมซื้อน่าจะ30กว่าบาทครับแต่คือใจนะผมเป็นคนชอบฝักบัวที่มีรูเล็กแบบนี้นะมันจะเป็นฝักบัวสปานะครับคือเวลาน้ำมันมาโดนร่างกายเรามาโดนผิวหนังโดนหน้าอะไรเงี้ยมันจะไม่เจ็บนะมันจะไม่เจ็บเพราะผมเคยใช้เป็นฝักบัวที่มัน แบบที่มันโดนหน้าแล้วมันเจ็บก็มีนะอันนี้เวลาโดนมันจะละมุนนะครับ เราออกมามันจะโดนผิวหนังนี่มันจะละมุนเลย เดี๋ยวลองต่อดูก่อนแล้วกันนะโอเค นะครับตอนนี้ผมแก้ไขไอ้ตรงกรองไอ้ตรงฟิลเตอร์ตรงนี้ได้แล้วนะตรงนี้ชิ้นนี้มันหมุนออกได้นะครับ นี่มันหมุนออกมานะแล้วเราก็เอาฟิลเตอร์มาใส่เข้าไปตรงนี้กลับมาตรงนี้ที่เดิมนะครับมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะ เนี่ยมันให้มันมาล็อกอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ปึ๊บจากนั้นก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะแล้วเราเดี๋ยวเราไปต่อใหม่นะครับ ลองหมุนดูเฉยๆปรากฏว่ามันหมุนออกมาได้นะ
นานู นานานู
อย่าหมุนไม่ต้องแบบแน่นมากเดี๋ยวเกลียวมันจะหวานนะครับ
นานานูนา อ่ะเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวลองไปต่อดู
อันนี้นะครับผมก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนใช้อันเก่าด้านเก่ามันหักมันหล่นแล้วมันแตกไปเลยนะครับพลาสติกอันละ17 บาทนะครับ ก็ได้ทดลองเปิดใช้ดูนะ ก็เดี๋ยวดูนะครับ น้ำหนักอันนี้จะหนักกว่านั้นเยอะนะ เพราะมันมีนี่ด้วย อันนี้ผมเปิดสุดเลยนะบ้านผมเป็นมีปั๊มน้ำด้วยนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะเนี่ยจะให้ดูว่า มีการไหลวนของน้ำนะครับผ่านตัวหินแร่ตัวนี้นะออกมานะครับ ก็ถ้าให้คะแนนนะ คือตัวนี้มันดีตรงที่ว่า ตัวน้ำตัวสายน้ำที่ออกมานะครับมันจะบาน นะมันจะบานออกมานะเป็น shower ครับบานออกมา แต่ว่าความนุ่มความละมุนของเม็ดน้ำมันนะครับ ของละอองน้ำอะความนุ่มความละมุนของน้ำนะผมให้อันนั้นละมุนกว่านะอันเก่าอ่ะอันที่อันละ17 บาทนะครับซื้อจาก Shopee ที่เป็นอันแบบหน้าเหมือนสามเหลี่ยมอ่ะนะแบนๆอันนั้นนะอันเล็กๆอันแบนๆนะครับ แต่ข้อเสียของอันนั้นก็คือน้ำมันพุ่งออกมาเป็นลำตรงๆมาเลยนะมันไม่น้ำมันไม่บานออกเหมือนอันนี้นะแต่อันเก่าอ่ะ17 บาทอ่ะอันนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำลิงก์เอาไว้ให้นะครับทางด้านนี้นะเป็นลิงก์นะครับขึ้นแช่ไว้ให้ อันนั้นนะมันละมุนกว่ามากเลยนะอันเนี้ยถามว่ามันแค่เป็นฝอยเล็กเฉยๆน้ำมันเป็นฝอยเล็กนะครับแต่ไม่ถึงขั้นนุ่มละมุน นะไม่ถึงขั้นนุ่มละมุนเหมือนนั้นนะถ้าให้ความละมุนของน้ำเนี่ยเท่ากับ10นะครับ ไออันเก่าอ่ะผมให้ถึง 8-9 เลยนะแต่อันเนี้ยให้ประมาณ5 กับ 6นะความนุ่มละมุนของน้ำจะน้อยกว่าอันนั้นนะแต่ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บไม่ได้ถึงขั้นเจ็บไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะครับมันเป็นแค่ น้ำมันจะเรารู้สึกว่าน้ำมันแรงมันแต่ว่ามันไม่ละมุนอ่ะเวลามาโดนตัวนะครับคือมันไม่ ยังสปาไม่พอนะถ้าเกิดว่าจะให้สปาดีๆจริงมันจะต้องละมุนมันจะน้ำที่มันโดนตัวเรามันจะต้องนุ่มเลยนะครับเหมือนอันเก่านะอันละ17 บาทที่ไอ้ตรงหน้ามันเป็นยาวๆเป็นสามเหลี่ยม นะครับยาวๆอันยาวๆขึ้นมานะอันนี้หนักด้วยอันนั้นเบากว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็หน้าเขาจะ คดงอลงมาอย่างนี้นะมันจะเหมาะกับการเสียบแล้วก็เปิดอาบเลยแต่ว่าไม่เหมาะกับการที่แบบถือมาแล้วก็มาสาดใส่ตัวเนี่ยมันจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าหน้านี้มันหัวมันหักลงหัวมันจะหักลงนะมันก็จะแบบมันยังไม่ค่อยถนัดนะต้องค่อยๆปรับตัวไปนะครับ ก็โอเคก็มาเปิดมารีวิวให้ดูกันนะครับว่าลักษณะของการใช้งานนะครับ เนี่ยน้ำมันจะบานออกมาเห็นไหมน้ำมันจะบานนะครับ แต่ว่าอันนั้นมันไม่บานอีกอันนึงนะครับอันเก่ามันจะพุ่งออกมาเป็นตรงๆมาเลยน้ำมันจะไม่บานมันจะรับน้ำมันจะเล็กแต่ละมุนกว่าอันนี้เยอะนะอันนี้ความละมุนน้อยกว่านะครับ แต่ถามว่าเป็นฝอยละเอียดเล็กดีนะแต่ว่ายังไม่ละมุนโอเคนะครับ ก็เอามาให้ดูแค่นี้แล้วกันนะใครสนใจก็ตามลิงก์ไปใครกำลังมองหาอยู่นะครับก็มาอธิบายให้ฟังนะก็มาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์การใช้งานมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ